สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้จะได้นำเสนอวิธีรวมไฟล์งานที่เราทำเอาไว้หลาย ๆ ไฟล์ แล้วเอามารวมให้เป็นหนึ่ง พร้อมที่จะนำไปเผยแพร่นะครับ ปกตินะครับ เวลาที่เราสร้างไฟล์งาน ก็จะมีไฟล์อยู่หลายไฟล์นะครับ เช่น ยกตัวอย่างนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นไฟล์บทเรียน อันนี้ก็จะเป็นไฟล์แบบทดสอบก่อนเรียน อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบเติมคำ หรืออาจจะมีไฟล์อื่น ๆ อีกนะครับ หลาย ๆ ไฟล์ตาม unit ต่างๆ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำไปเผยแพร่นั้นควรที่จะเอามารวมให้เป็นหนึ่งเสียก่อน เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน โดยสร้างปุ่มควบคุมไว้ที่ไฟล์หลักหรือว่าไฟล์หน้าหลักนะฮะ เช่นตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ปุ่มนี้นะครับ คลิกไปเปิดในไฟล์ต่างๆ ที่เราได้สร้างเอาไว้ จริงๆนะครับในโปรแกรม Captivate นี้ก็มีคำสั่งลิงก์ให้ไปเปิดไฟล์อื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้คำสั่งลิงก์อย่างที่ว่านั้นนะครับ จะทำให้งานไม่เป็นเอกภาพ ก็คือว่าเราอยู่หน้าต่างนี้นะฮะ เราเปิดคลิกลิงก์ไปเปิดไป เขาก็จะไปเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ เช่นบางทีก็ไปเปิดกับโปรแกรมอื่นๆ ที่เป็นโปรแกรม default อยู่ เช่นโปรแกรม GOM สำหรับดูหนัง หรือไปเปิดกับ Explorer ที่เป็นของ Internet Explorer อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้งานไม่เป็นเอกภาพนะฮะ แต่วิธีนี้จะทำให้งานนะครับอยู่ในหน้าในกรอบเดียวกัน โดยใช้ปุ่มเป็นตัวควบคุมนะครับ เราจะเริ่มนะฮะ ตอนนี้นะครับตัวอย่างที่ทำไว้ณขณะนี้นั้น อันนี้เป็นหน้าหลักที่จะสร้างปุ่มควบคุมนะครับ ในหน้านั้นก็จะมีบทเรียนนะครับ มีปุ่มไปแบบทดสอบ แล้วก็แบบทดสอบเติมคำอย่างนี้นะฮะ อันดับแรกนะครับให้เราสร้างหน้าสไลด์เปล่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นที่อยู่ของไฟล์เหล่านี้นะฮะ สร้างเข้ามานะครับ ไป insert ครับ new slide นะครับ new slide อย่างตอนนี้ตัวอย่างตัวนี้มีไฟล์ที่จะเอามาแทรกอยู่ 3 ไฟล์นะฮะ 1 2 3 นะครับ เราก็สร้างหน้าเปล่าๆไว้สัก 3 หน้านะครับ จากนั้นนะครับกลับไปที่ไฟล์ที่จะเอามาแทรกนะครับ เช่นตัวนี้คือไฟล์บทเรียนนะครับ ก่อนที่จะแทรกนั้นนะครับ ให้เราทำการ publish นะครับ ก็คือแปลงเป็นไฟล์ประเภท animation หรือว่าเป็น Flash ก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมขอทำการแปลงนะครับ ไปที่ไฟล์ชื่อบทเรียนนะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือกไปที่ publish นะครับ ใน Publish นี้นะฮะ มีคำสั่งให้เลือกอยู่หลายจุดนะครับ ก็จะมีตัวแรกเป็น SWF ก็คือเป็น Flash นะฮะ ตัว 2 เป็น Adobe Connect นะฮะ ตัวที่ 3 เป็น Media ก็คือไฟล์ exe นะครับ แต่ให้เราเลือกข้างบนนะครับ ให้เลือกตัวที่เป็น SWF นะฮะ คลิกเลือกตัวนี้ อันต่อมาคือตั้งชื่อนะครับ ผมก็ตั้งชื่อเป็น Unit 1 นะฮะ ในส่วนต่อมานะครับที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ก็ให้ไปกำหนดนะครับว่าเวลาเราเซฟงานตัวนี้แล้วนะครับ Publish เรียบร้อยแล้วจะให้ไปอยู่ที่โฟลเดอร์อะไรนะฮะ ตอนนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ใน Desktop ชื่อ Publish นะฮะ เลือกเสร็จแล้วก็โอเคนะฮะ จากนั้นก็กดที่ปุ่ม Publish ข้างล่างนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ผมลองกลับไปดูนะครับที่เมนู Desktop นะครับ ที่โฟลเดอร์ชื่อ Publish นะฮะ จะเห็นว่ามีไฟล์ชื่อ Unit 1 นะครับ ได้เกิดขึ้นมา 1 ไฟล์ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไฟล์ส่วนประกอบนะฮะ ครับ ต่อมาสลับมาที่ Captivate อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมา Publish ไฟล์ที่ 2 นะครับ ก็คือแบบทดสอบก่อนเรียนนี้นะครับ ไปที่คำสั่งเดิมนะครับ ไปที่ไฟล์ จากนั้นก็ไปที่ Publish นะครับ แล้วก็ไปตั้งชื่อนะฮะ ผมตั้งชื่อว่า pretest นะครับ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่จะให้ไฟล์ไปอยู่นะครับ ตำแหน่งที่เซฟไฟล์ครับ แล้วก็ทำการ publish นะครับ ต่อมาครับไฟล์ที่ 3 นะครับ แบบทดสอบเติมคำนี้นะครับ ก็ไปที่เดิมเช่นกันนะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ publish นะฮะ จากนั้นก็ไปที่ช่องชื่อนี้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่า test 2 นะครับ ในส่วนของโฟลเดอร์ก็ตามเคยนะครับ ให้ไปเลือกตำแหน่งโฟลเดอร์ที่ต้องการจะให้ไปไฟล์งานไปบันทึกอยู่นะฮะ เลือกไว้ที่ publish นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นก็คลิก publish นะฮะ ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์ได้ทำการ publish เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำมาใส่ในไฟล์หน้าหลักนะครับ ผมกลับมาที่ไฟล์หน้าหลักนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการแทรก Animation ให้กับหน้าต่างๆนะครับ หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 นี้นะครับ หน้าที่ 1 นะครับ เราจะแทรกบทเรียนนะครับ ที่เรา publish เอาไว้แล้วนะครับ คลิกที่สไลด์ที่ 1 นะครับ จากนั้นไปที่ insert ครับ แล้วก็เลือกที่ animation ครับ นะฮะ ตอนนี้ เข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เซฟเอาไว้แล้วนะฮะงานเอาไว้แล้วนะครับ จะเห็นว่ามีไฟล์อยู่ 3 ไฟล์ก็คือ unit กับ test 2 กับ pretest นะครับ ผมก็เลือกไฟล์นะฮะที่ต้องการจะเอาไป insert นะครับ ก็คือ unit 1 นะครับ ที่ทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ open เข้ามานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ การที่เรา insert เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดไฟล์ไม่เท่ากันนะฮะสังเกตดูนะฮะอาจจะใหญ่เล็กเท่ากันก็ขยับได้นะฮะ ขยับได้ ตอนนี้ผมจะขยับเหลื่อมลงมาอีกหน่อยนะครับ สังเกตดูนะครับ เพื่อไม่ให้ปุ่ม ควบคุมมันซ้ำซ้อนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ ที่2นะครับ สไลด์ว่างที่ 2 ก็เป็นตำแหน่งที่ 3 นะฮะ ไป insert นะครับ แล้วก็ animation ครับ ไปเลือกเอาผมเอา pretest มานะฮะ ไฟล์ชื่อ pretest มาแทรกตรงนี้นะครับ มาแล้วครับ ครับ มันจะ ขนาดเล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับต้นฉบับที่เราทำเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ หน้าว่างที่ 3 นะครับ ผมก็ไป insert ตามเดิมนะครับ insert แล้วก็ animation ครับ แล้วก็เลือก test 2 open เข้ามานะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งนิดหน่อยนะฮะ ครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เรามีหน้าสไลด์ที่เอามาแทรกทั้ง 3 หน้าแล้วนะครับ ทั้ง 3 ไฟล์แล้วนะครับ ต่อไปเราจะสร้างปุ่มควบคุมครับ กลับไปที่หน้าหลักหน้าแรกนะครับ ไป insert เอาปุ่มขึ้นมานะฮะ ผมไปคลิกนะครับ insert นะครับ button นะครับขึ้นมา ครับ 1นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ ไปที่แถบเมนูด้านขวามือนะครับ ที่ แท็บ General นะครับ ตรงที่ Caption นะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นบทเรียนนะครับ ครับ แล้วในส่วนของ Character นะครับ ก็ไปเปลี่ยนขนาดข้อความ นะครับ ขนาดฟอนต์นะครับ สัก35ประมาณนี้ครับ ส่วนปุ่มก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้ในบทต้นๆนะครับแต่ตอนนี้ผมยังคงใช้ปุ่มมาตรฐานก่อนนะครับ อันนี้มีปุ่มบทเรียนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปสร้างปุ่มที่2นะครับ เรา Copy เอาก็ได้นะครับ ที่ขวานะครับ Copy นะฮะ แล้วก็วางนะครับ จะได้ pattern เดียวกันนะครับ ครับ แล้วก็คลิก double click ครับ แล้วก็ไปที่แท็บ General ที่ Property ด้านขวามือนะครับ เปลี่ยนที่ Caption นะฮะ เป็น ก่อนเรียน แล้วก็ขยายปุ่มนะครับ ครับต่อไปนะครับ Copy แล้วก็ มาวางนะฮะ อีกอันหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็จะตั้งชื่อว่า ดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนที่แคปชั่นนี้นะครับ General ด้านขวามือ ตั้งชื่อว่า แบบทด ครับ หลังเรียน อันนี้เป็นการสมมุติเฉยๆนะครับ เอาละครับปุ่มเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราทำการลิงก์ครับ ให้ดูนะฮะด้านซ้ายมือนะครับเรามีสไลด์อยู่4สไลด์นะฮะสไลด์หมายเลข1เป็นหน้าแรกหรือว่าหน้าหลักนะครับสไลด์หมายเลข2ก็เป็นไฟล์เนื้อหาบทเรียนใช่ไหมครับ สไลด์ที่3นี่นะครับก็จะเป็นแบบทดสอบตัวเลือก หรือแบบทดสอบก่อนเรียนสไลด์ที่4ก็เป็นแบบทดสอบเติมคำนะครับ ต่อไปนะครับเราทำการลิงก์ครับคลิกที่ปุ่มแรกนะฮะแบบทดสอบก่อนเรียนครับ จากนั้นนะฮะ ให้ไปที่แท็บ Property ด้านขวามือนะครับเลือกที่ Action ครับ ตรงที่ On Success นี่นะครับให้คลิกที่ลูกศรนะครับ ให้ไปเลือกที่ Jump to Slide คลิกครับ เมื่อคลิกที่ Jump to Slide เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมีช่องที่2แสดงขึ้นมาเป็นชื่อของสไลด์ที่มีอยู่ ทั้งหมดแล้วก็คลิกครับ คำสั่งก็คือให้เรา jump ให้เรากระโดดไปที่สไลด์ชื่ออะไร สไลด์2 3 4นะฮะตรงนี้ครับ แบบทดสอบก่อนเรียนของเราอยู่สไลด์ที่3นะฮะเลือกที่3นะครับคลิกครับ นะฮะ อันต่อมาเหมือนกันนะครับบทเรียนคลิกครับ แล้วก็ไปที่ on success นะฮะ เปลี่ยนเป็น jump to slide บทเรียนจะอยู่สไลด์ที่2นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น2ต่อไปครับแบบทดสอบหลังเรียนซึ่งเป็นสไลด์ที่4ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยน เป็น jump to slide แล้วก็เลือกสไลด์เนี่ยเป็นสไลด์ที่4ตามหมายเลขนี้ นะครับ เรียบร้อยครับ ในส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะสร้างปุ่มกลับอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ลองเล่นดูนะครับ ครับลองคลิกดูนะครับ เห็นไหมฮะก็กลับมาที่ แบบทดสอบก่อนเรียน นะครับ ต่อไปนะครับเราไปสร้างปุ่มกลับให้กับหน้าต่างๆนะครับเปิดมาหน้านี้ก็จะมีปุ่มกลับนะฮะกลับหน้าหลักก็คือให้กลับไปที่หน้าแรกหน้านี้นะฮะ แล้วก็มาที่หน้านั้นๆนะครับจากนั้นก็ไปแทรกปุ่มขึ้นมานะครับไปคลิกที่ insert button ขึ้นมานะครับ สร้าง button ขึ้นมา1 button นะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งนะครับผมจะวางไว้ประมาณนี้นะฮะ ครับจากนั้นเราก็ทำการใส่ข้อความให้กับปุ่มนะครับดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปที่แถบ General ด้านขวามือนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนที่แคปชั่นนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็นชื่อปุ่มเลยนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่ากลับหน้าหลักนี้นะครับ แล้วก็มา ปรับแต่งนะครับที่ Character นะครับ ข้อความ ในส่วนปุ่มนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ลูกเล่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โดยการไปที่ Option นะครับ แล้วก็อย่างติ๊กที่ Hand Cursor นะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ก็จะเป็นรูปมือนะครับ จากนั้นครับ เมื่อสร้างปุ่มเสร็จแล้วนะฮะ ก็ทำการกำหนดค่าเชื่อมโยงของปุ่มนะครับ โดยที่ให้ไปที่ Action นะครับ ปิดแท็บพวกนี้ก่อนก็ได้นะฮะ ไปที่ Action แล้วก็ที่ On Success นะฮะ ให้เปลี่ยนเป็นคำสั่งเดิมนะครับ ก็คือ Jump to Slide ครับ เราจะให้คลิกปุ่มนี้กลับไปสไลด์ที่ 1 ก็คือตัวนี้นะฮะ หน้าหลักหรือว่าหน้าแรกนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นสไลด์ที่ 1 เสียนะครับ ตัวเลือกนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ เรา Copy ปุ่มนี้ไปเลยนะครับ Copy ครับ เพื่อไปวางในหน้าต่อไปด้วยนะครับ ทุกหน้าที่เราได้ insert animation เข้ามานะครับ ลองเล่นดูนะครับ ผมกด F8 นะครับ เพื่อ preview ดู ครับ ลองคลิกที่แบบทดสอบก่อนเรียนดูนะครับ คลิกครับ นะฮะ ก็จะเป็น เข้าไปสู่ไฟล์เป็นทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วเราก็คลิกกลับ ก็กลับมาหน้าแรกนะครับ ลองไปที่บทเรียนนะครับ คลิกกลับหน้าหลักครับ นะฮะ ก็กลับมาหน้านี้ แบบทดสอบหลังเรียนครับ ก็คลิกกลับมานะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เรานำเสนองานนะครับ ก็ จะมีปุ่มควบคุมสไลด์แสดงอยู่ข้างล่างในทุกๆหน้านะครับ อย่างนี้ แต่ในที่นี้นั้นผมได้เอาออกไปนะครับ โดยวิธีการเอาออกนั้นก็คือ ไปที่ Project นะครับ แล้วก็เลือกที่ Table of Contents นะครับ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Playback Control นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ให้ไป ยกเลิกนะครับ ติ๊กเอาคำสั่งอื่นๆออกที่เราไม่ต้องการนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะติ๊กออกให้เหลือแต่คำสั่ง close ตัวเดียวนะครับ ครับ จากนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งปุ่มได้นะครับ เช่นขณะนี้ปุ่มออกนี่นะฮะ อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ไปอยู่ข้างบนนะฮะ เปลี่ยนจากที่ position เนี่ยนะฮะ จาก bottom เนี่ยนะฮะไปอยู่ top นะครับ ก็จะย้ายมาอยู่ข้างบนนะครับ หรือ ตรงนี้นะฮะ ซ้ายขวานะครับ ให้อยู่ซ้ายขวาตรงกลางก็ได้นะครับ left ซ้ายขวาตรงกลาง ครับ to left to right นะฮะอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ปรับตำแหน่งได้ตามที่เราต้องการเช่นกัน เมื่อ ปรับตำแหน่งตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็ปิดนะครับ ครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นการ เอาปุ่มคำสั่งควบคุมที่มีอยู่เป็นแถวข้างล่างนี้นะครับ ออกให้เหลือแต่ปุ่ม exit ปุ่มเดียวนะครับ โดยที่ไปที่ project แล้วก็ไปที่ table of contents นะครับ แล้วก็ติ๊กที่นี่นะครับที่ playback control นี่นะครับ รูปนี้นะ คลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกเอาคำสั่งที่เราต้องการ ไอ้ที่ไม่ต้องการแล้วก็ติ๊กออกเสียนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะมีอยู่หลายคำสั่งใช่ไหมครับ ออกเสียนะครับ ให้เหลือแต่คำสั่งที่เราต้องการนะฮะ ตอนนี้เราต้องการเฉพาะแต่ปุ่มปิดอยู่ปุ่มเดียวนะก็คือ close นะครับ คลิกนะครับ ผมจะลองเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ กด F8 ก็ได้นะครับ preview อีกครั้งหนึ่ง ครับ จะเห็นว่ามีปุ่มแสดงข้างบนนะครับ เป็นปุ่ม exit ปุ่มออกนะครับ คลิกออกปิดได้เลยนะครับ ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูว่าการควบคุมนะฮะ นี่ครับ คลิกออก กลับหน้าหลัก ไปบทเรียน กลับหน้าหลัก แบบทดสอบหลังเรียน แล้วก็กลับหน้าหลัก อย่างนี้นะครับ ออก อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้งานของเรานะครับ มีปุ่มควบคุมเป็นเอกภาพเดียวกัน เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ไปกำหนด option ให้กับปุ่มนะครับ โดยการใส่มือนะครับ ก็ไปที่ Property ด้านขวามือนะครับ เลือกที่ Option นะครับ ติ๊กที่ Hand Cursor นะครับ ทุกอันครับ ครับ ลองเล่นดูครับ ปุ่มเราก็จะมีรูปมือขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะทำปุ่มให้สวยงามนะครับ ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนปุ่มที่เราสร้างขึ้นเองนะครับ ก็ให้ไปดูวิดีโอก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมได้แนะนำเอาไว้นะครับ